สบายดี สบายดีตอนเช้าเนาะ ท่านผู้ชมและ FC เก่า FC ใหม่เนาะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งเนาะ เช้านี้เฮาก็ได้เก็บเห็ดมาเนาะ มีเห็ดไข่ เห็ดปวก เห็ดปวกใหญ่เนาะ เห็ดไข่ เห็ดปวก เห็ดกอ แล้วก็เห็ดหน้างัว หน้าส้ม หลายเติบเลยเนาะ กินผู้เดียวบ่หมดดอก นี่เนาะ เฮาก็เก็บทุกมื้อเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็เห็ดออก เดี๋ยวก็อีกจักหน่อยก็ใกล้สิหมดแล้วแหละ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะ เดี๋ยวมากินแกงเห็ดลาบเห็ดนำกันเด้อ พี่น้อง FC และท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมานั่น จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้เฮานำแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ในการถ่ายทำวิดีโออัดคลิปลงเนาะ เพื่อว่าให้มียอดคนติดตาม 1,000 คนเนาะ เฮาก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์กว่าๆ แล้วแหละ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันละถึง บ่ถึงหลักพันเนาะ เพิ่ง 100 กว่าๆ เนาะ เฮาก็เพิ่งมาเฮ็ดช่องเฮ็ดหยังเบิ่งเนาะ เพื่อว่าจริงๆ แล้วก็เฮาก็ได้ต้องการเผยแผ่พวกประชาสัมพันธ์เรื่องเกษตรหลายเนาะ เรื่องทำมาหากินเนาะ เกี่ยวกับวิธีการเกษตรเนาะ แบบที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคตนั่นแหละ อยากประชาสัมพันธ์เรื่องการเกษตรต่างๆ พวกนี้เนาะ เรื่องการหาอยู่หากินเนาะ ไฮ่นาสาโทของเฮาเนาะ เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าๆ คือกันตอนนี้ สวนกล้วย สวนทุเรียนเฮา สวนบักหมี่ บักทัน บักเงาะเนาะ ตอนนี้ก็กำลังใหญ่กำลังงามขึ้นมาแล้วแหละ ก็เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านี่ก็คิดว่าจั่งใดก็อีกบ่โดนก็ฝนก็คือสิตกละมื้อนี้ เสียงฟ้าฮ้องทั้งคืนทั้งอื่นเนาะ ก็เบิ่งบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนหมดแล้วแหละ อันนี้เฮาก็ไปหาเก็บห้องเก็บเห็ดมา ก็เลยมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเบิ่งเนาะ ผู้ติดตามผู้สนใจ อยากจั่งใดก็ฝากกดติดตามเฮานำเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เฮานำแหน่ เพื่อว่าให้มียอดซับสไครบ์คนติดตามเป็นพันคน ให้ผ่านกฎของยูทูบเขาเนาะ ที่เขาได้ตั้งไว้ต้องมีคนติดตาม 1,000 คนเนาะ เฮากะเฮ็ดเกี่ยวกับพวกเกษตร วิถีชีวิตการเกษตร เพื่อว่าเผยแผ่ตัวนี้สู่พี่น้องประชาชนเนาะ ผู้สนใจเนาะ ในเรื่องการเกษตรเนาะ อันนี้ก็เป็นสวนครัวเฮาเนาะ ปลูกผักหอมห่อเนาะ แล้วก็ก้าในบักพริก ผักบุ้ง ผักคะน้าเนาะ ต่างๆ นี่แหละ เอาไว้เวลานั้นเฮาก็บ่ต้องไปซื้อหาเขานะเนาะ มีของเฮาได้เก็บกินเนาะ แม้กระทั่งในบักกะทินเฮาก็มาปลูกไว้เนาะ ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนั่นแหละ หัวสิไค บักฮุ่ง อันนี้ก็เป็นบักฮุ่งพันธุ์เตี้ยเนาะ เอาในมาปลูก ที่จริงซื้อต้นเขามาก็ต้นละ 7 บาท ก็เก็บในไว้ นี่ครับ เบี้ยบักเขียบเนาะ ที่เฮาได้เพาะเมล็ดในไว้เนาะ เพราะว่าเฮาก็เตรียมจะขยายลงในสวนในที่ของเฮาเนาะ แปลงของเฮา ต้นเบี้ยบักมี่หมู่นี้ ที่เฮาเพาะเมล็ดจากในเนาะ ที่บ่แม่นจากในก็มีเนาะ แต่ว่าก็ต้นใหญ่สูงแล้ว รอบๆ สวนบ้านเฮาก็สิเป็นปลูกไผ่ กิมซุง บักมี่ บักเขียบ บักขามหวานหยังต่างๆ เนาะ หลายอย่างหลายแนวพุ้นแหละ รอบๆ บ้านเนี่ยเนาะ ติดหม่องทาง เพราะว่านั่นทางก็เป็นดินเฮา แต่พ่อแต่แม่เนาะ ที่เฮาบริจาคให้คนไปคนมาเนาะ เพื่อความสะดวกสบาย เฮาก็ล้อมลวดหนามปักจับ แล้วก็เอาตาข่ายมาล้อมอีก กันขี้ขโมย กันหมา กันสารพัดเนาะ ที่มันสร้างความเดือดร้อนให้เฮานี่แหละ นี่ต้นบักทุเรียนต้นน้อยเฮานี่ก็ ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดแล้วเด้นี่ เนี่ย แตกใบแตกยอดแล้วนี่ แตกยอดขึ้นมาหลายแล้ว อายุก็ประมาณ 2 เดือนนะต้นนี้เนาะ แตกยอดแตก อันนี้ก็เป็นหญ้าเนเปียที่เฮามาปลูกรอบๆ สวนเนาะ ก็ให้หมูมาเกี่ยวหญ้าไปให้งงให้งัว ก็เฮาก็เอาแลกเปลี่ยนกัน เพิ่งพากันนั่นแหละ หมู่เรียนหนังสือนำกันเนาะ ตั้งคราวมัธยมต้นพู้นแหละ เขาก็เลี้ยงงัวพันธุ์แม่ลูกคู่หนึ่งเนาะ สี่โต ได้ลูกได้หยังตกมาแล้วก็โตหนึ่งก็ราคาบ่แม่นถูกๆ แพงเติบ โตละ 70,000 80,000 เนี่ย แม่มันน่ะเนาะ ลูกมันเนี่ย ลูกมันก็แพง เพราะว่ามีญาติเคยเลี้ยงเป็นฟาร์มเนาะ มีโอกาสไปทางบ้านญาติก็เดี๋ยวสิไปถ่ายฟาร์มคือกันนั่นแหละ รอบๆ ข้างก็จะเป็นป่าเนาะ เป็นดินคนอื่นเนาะ ตรงข้ามเฮือนเฮาไปพุ้นน่ะ จะเป็นป่าที่เขาซื้อไว้ แต่ก่อนก็ดินไทบงไทบ้าน ทุกมื้อนี้ก็ไทบ้านก็ขาย บ่จักเฮ็ดหยัง ขายเอาเงินไปซื้อวีโก้ขับ บางคนเอาไปเฮ็ดค้าเฮ็ดขายก็ยังดี แต่บางคนก็เอาไปขายไปอยากไปกิน เอาขับวีโก้ไปงานบวชงานแต่งหยังเขาแนวนั้นแหละ ที่ตรงนี้เฮาก็บ่ค่อยสนับสนุนเนาะ เลี้ยงแบบนี้ มันก็เป็นแนวอิหยังก็เขาเอิ้นแนว